สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมโครงสร้างบ้านนะคะ โครงสร้างบ้านที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เราใช้งบประมาณไป หกหมื่น บาทนะคะทุกคน หกหมื่น บาทไม่ได้รวมค่าช่างนะคะ ค่าช่างจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะทุกคน มาดูกันค่ะว่า หกหมื่น บาทนี้เราจะได้อะไรบ้าง ก็จะได้เสาหน้าห้านะคะ สี่เมตร เก้าต้น แล้วก็เสาหน้าห้า สามเมตรห้าสิบ สองต้นค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ส่วนเหล็กหลังคานะคะ เราก็จะใช้แบบเกรดปานกลางค่ะ ไม่ใหญ่หนามากนะคะ เอาแบบตามงบที่เรามีนะคะ ก็จะอยู่ที่ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นนะ ราวๆ สองหมื่น กว่าบาทค่ะ สองหมื่นสองพัน ประมาณนี้นะคะ ส่วนสันไทยก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ รวมกันศาสตร์ แล้วก็รวมสกรูยิงอะไรแล้วเสร็จสรรพค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของไม้ฝาเชอร่าด้วยนะคะ ราว สามพันห้าร้อย บาทค่ะ